ครับวันนี้แล้วก็สวัสดีครับผมเราก็อยู่กับพี่
สวัสดีครับ
ศักดิ์ชัยครับผมวันนี้แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีหนึ่งท่านครับวันนี้เราขอสัมภาษณ์ครับผมว่าความเป็นมาวัตถุประสงค์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับผมวันนี้พี่ศักดิ์ชัย
ครับผม ครับผมโค้ชหนุ่มนะครับ
ครับผม
ศักดิ์ชัยธนานิยานุกูลนะครับ
ครับ
ก็โครงการนี้เกิดจากลูกชายอยากเล่นฟุตบอล ลูกชายชอบเล่นฟุตบอล
อืม ครับ
ก็เลย มาก่อตั้งทีมเพราะฟุตบอลมันกีฬาเป็นทีมครับเล่นคนเดียวเล่นไม่ได้ก็ต้องตั้งทีมแล้วก็
ครับผม ไม่ได้ใช่ครับ
เลยสอนฟรี
สอนฟรีด้วยนะครับอ๋อดีครับดีมากเลยครับผมสอนฟรีด้วย
เปิดสอนฟรีเปิดสอนฟรีครับ แล้วก็ใช้ทักษะของตัวเองที่เล่นผ่านการเล่นฟุตบอลมา
อืม ครับ
กึ่งอาชีพ
กึ่งอาชีพนะครับผม
ก็เอาทักษะที่ตัวเองมีและประสบการณ์มาสอนเด็กๆตรงนี้ฟรีทุกอย่าง
ครับผม ฟรีทุกอย่างด้วยใช่ไหมครับ
ฟุตบอลฟรีเสื้อผ้าฟรี
อืมดีมากเลยครับผม
อุปกรณ์ฟรีน้ำดื่มฟรีมีทีมงานครบทุกอย่างแล้วก็
ครับ
สนามฟรี
สนามฟรีด้วย
เปิดไฟซ้อม
เปิดไฟซ้อมอีกต่างหาก
ครับแล้วก็ ต้องขอบคุณท่านนายกณรงค์เดชตันอนุวงศ์สกุล
ครับผม
นายกอ้อเนี่ยเป็นบุคคลใจดีมาก
อ๋อ ครับ
เปรียบเสมือนพระเวสสันดรกลับชาติมาเกิดเลย
อ๋อท่าน
นายกอ้อนี่
ผู้ให้อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ทำทุกอย่างในอำเภอหันคา
อืมครับ
สาธารณูปโภค ถนนหนทางนายกนี่สุดยอดแล้วก็รวมถึงกีฬาทุกชนิด
ทุกชนิดเลย
ทุกชนิดเลยกอล์ฟตั้งแต่กอล์ฟ
ท่านสนับสนุนทุกอย่างเลย
วอลเลย์บอลบาสเกตบอลสระว่ายน้ำ
กีฬา ครับ
ฟุตซอลวอลเลย์บอลบาสทุกอย่าง
ครับผม
นายกให้การสนับสนุนหมดเลยครับ
อืม แล้วโครงการดีๆอย่างนี้เราต้องจับอีก
ก็ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆครับ
ตลอด ทำไปเรื่อยนะครับผม ครับ
ตามกำลัง
กำลังครับผม
ครับผม ครับผม
เออดีดีครับผม
ครับ
ก็ยังไงก็ถือว่าดีครับโครงการที่ดี
ครับผม
จัดต่อไปถึงต่อไปครับ
ครับครับ
แล้วอนาคตต่อไปอีก Academy จะพัฒนาไปไหน
ก็คือเป้าหมายของเราเนี่ยคือ จะสอนเด็กให้เล่นฟุตบอลให้เป็นก่อน พอเด็กเล่นฟุตบอลเป็นปุ๊บคนไหนที่ว่ามีพรสวรรค์ที่จะไปต่อได้เราก็ผลักดันให้ไปเข้าโรงเรียนต่างๆต่อยอดไป
อืม ครับผม
ต่อยอดไปครับตรงนี้ไม่ได้เป็นภาระทำทีมเป็นภาระการทำ
ครับ
สร้างเด็กให้เตะบอลเป็น
ครับ
แล้วก็ไปเข้าโรงเรียน อีกระดับต่อไปครับ
ดีครับ ดีครับมากเลยครับผม
ครับ
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่
พี่หนุ่ม
หนุ่มด้วยนะครับคือโค้ชหนุ่มของเราเองครับผม
ครับผม ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ